สวัสดีครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทองคำ ตลาดหุ้น และค่าเงิน ประจำวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช้าวันนี้ราคาเนี่ย นะครับถ้าจะดูราคาเปิดสมาคมเนี่ยรับรองว่า มีอยู่หลายอย่างทีเดียวนะครับหลายประเด็นทีเดียวทั้งเรื่องการถ่างและราคาที่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปครับคุณผู้ฟังครับเริ่มจากตลาดหุ้นก่อนครับ ปรากฏว่าตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นยุโรปนะครับตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายๆแล้วเนี่ย ปรับตัว นะครับบวกขึ้นเยอะทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนนะครับ ตลาดหุ้นดาวโจนส์สหรัฐเมื่อคืนปิดไปที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด บวกขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด จุดครับคิดเป็น เจ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับดัชนี เดสแด็ก นะครับ ปิดไปที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม จุดบวกขึ้นมา ห้าร้อยสี่สิบ จุด คิดเป็น เจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดไปที่ สองพันหกร้อยหกสิบสาม จุด บวกขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดคิดเป็น เจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสหรัฐหุ้นตลาดหุ้นสหรัฐบวกเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุก นะครับตลาดเลยนะครับเช่นเดียวกับตลาดทางฝั่งยุโรปครับบวกแรงเช่นเดียวกัน นะครับ ดัค เยอรมันเนี่ยนะครับกลับมายืนเหนือ หนึ่งหมื่น จุดได้ครับนะครับปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบห้า จุด บวกขึ้นมา ห้าร้อยสี่สิบเก้า จุดนะครับ คิดเป็น ห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษปิดไปที่ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสอง จุดครับ บวกขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบหก จุดคิดเป็น สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสปิดไปที่ สี่พันสามร้อยสี่สิบหก จุด บวกขึ้นมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด จุด คิดเป็น สี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม ตลาดนะครับของยุโรปเนี่ยสองประเทศเนี่ยผู้นำมีปัญหาโควิด สิบเก้า หมดนะครับเยอรมันเนี่ย คุณแองเจล่ามาเกลต้องกักตัวฮะหลังจากที่แพทย์ประจำตัวเนี่ยติด นะครับตัวเองก็เลยต้องกักตัวมานะครับทางฝั่งอังกฤษก็คุณบริสจอห์นสันเนี่ยติดเลยฮะนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับข่าวออกตอนประมาณสักหกโมงครึ่งเนี่ยนะครับสามารถทำงานได้อยู่นะครับติดแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแอดมิทที่โรงพยาบาลแต่ก็ทำงานได้อยู่แต่สี่ชั่วโมงล่าสุดเนี่ย ถ้าตามเวลาเนี่ยนะครับเอ่อผมย้อนกลับไปดูเนี่ยก็ราวๆสัก ประมาณสักเอ่อตีสาม บ้านเราก็คือ เอ่อสักสามทุ่มบ้านเขาอะนะครับเพราะห่างประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงสามทุ่มสี่ทุ่มบ้านเขาอะนะครับสองทุ่มบ้านเขาสินะครับเจ็ดชั่วโมงถูกไหมกรีนิชมาตรฐานกรีนิช เอ่อต้องดูมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วครับอ่านะครับผมว่าสื่อเลี่ยงคำว่าอาจจะเป็นคำว่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวพูดไปในทิศทางที่ไม่ดีอาจจะเป็น ไอ ซี ยู ก็ได้ นะครับแต่ไม่มีคำนั้นนะครับแต่บอกว่าต้องดูแลมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะอาการไม่ดีอาการทรุดครับอาการแย่ลง นะครับนี่ก็เป็นผู้นำรายแรกของโลกแล้วกันนะครับที่ค่อนข้างจะหนักที่สุดแล้วกันนะครับ ต่อจากแองเจล่ามาเคิลที่มีข่าวเกี่ยวกับ โควิด สิบเก้า นะครับตลาดหุ้น rebound ขึ้นมาแรงครับคุณผู้ฟังครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยถ้าไปอ่านพาดหัวข่าวเนี่ยน่าตกใจทีเดียวครับ ยังไงเอ่ยก็คือจริงๆเนี่ยสาเหตุหลักในตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยเขามองว่านะครับถ้าตามรูปตามกราฟเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเสพคอนเทนต์นะครับในไทยมาเยอะละ มันก็จะต้อง ทำกราฟเนี่ยให้อย่าให้ชันมากนะภาษายากๆหน่อยนะให้ต้องดึงลง พูดภาษาง่ายๆนะครับก็คือ จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยควรจะต้องมีควรจะต้องเพิ่มขึ้นเนี่ย น้อยลง นะครับให้เห็นภาพก็คือบ้านเราเนี่ยนะครับ สถานการณ์ไม่ค่อยดีคือเพิ่มวันละร้อย สองร้อย สามร้อยเนี่ยแย่ แต่เมื่อไหร่ต่ำกว่าร้อยไปเรื่อยๆเนี่ยแบบนี้ดีเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านนะครับเหมือนกันครับสหรัฐเนี่ยเริ่มที่ตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อบ้านเขาเนี่ยนะครับสูงก็จริง นะครับแต่ก็นะครับผู้ติดเชื้อนะครับรายใหม่ๆเนี่ย เขาบอกว่าน้อยลงนะครับตามเนื้อข่าวอย่างนั้น แต่ผมมาดูตัวเลขจริงๆก็น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้ทั่วโลกติดไปแล้ว หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสองพัน ราย เสียชีวิตไปแล้ว เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสี่ ราย หายกลับแล้วเนี่ยนะครับ ราวๆ สองแสนแปดหมื่น รายเนี่ยนะครับแต่ตัวเลขสหรัฐอัปเดตขึ้นมาเนี่ยนะครับเฉพาะสหรัฐเนี่ย ติดขึ้นมา สองหมื่น นะครับเมื่อวาน สองหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยแปดสิบห้า เขาบอกว่าน้อยนะครับจริงๆน้อยที่เนี่ยมันน่าจะคาดการณ์ว่าก่อนหน้านี้นะครับอาจจะแตะแสน นะ เพราะยอดรวมตอนนี้นะครับผู้ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยของสหรัฐเนี่ย สามหมื่นสามแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบแปด รายก็ยังเยอะอยู่นะในความรู้สึกของเราถูกไหมครับว่ามันเป็นแสนคนอย่างเงี้ย นะครับยิ่งยิ่ง culture บ้านเขาในการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยไม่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 มีอย่างนั้นนะครับคือใครใส่เนี่ยคือคนป่วยอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบ ก็เลยติดกันกระจัดกระจายอย่างเงี้ย แต่ตลาด rebound ขึ้นมามันถามว่ามัน make sense ไหมถ้าพูดในความเห็นส่วนตัวผมว่าไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ นะครับแต่มันก็ rebound ได้เพราะลงมาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองก็คืออาจจะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นหรือเปล่าเพราะจริงๆเนี่ยตอนนี้ปัจจัยคือผู้ติดเชื้อก็ยังติดอยู่ ยารักษาโรคก็ยังไม่ผลิตถูกไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วส่วนหนึ่งนอกจากตลาด rebound ได้ขึ้นด้วยด้วยประเด็นนี้เนี่ย ได้รับแรงหนุนจาก segment energy ด้วยก็คือตลาดน้ำมัน นะครับหลังจากที่ต้องบอกว่า President Trump เนี่ย ก่อนหน้านี้แกออกมาไปคุยกับทางรัสเซียแล้วทางซาอุแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลดกำลังการผลิตลงตลาดรับข่าวตลาดรับข่าว แต่ตอนนี้นะครับ ราคาที่ขึ้นมาย่อลงนิดนึงนะครับเพราะจะประชุมกันวันนี้หรือเมื่อวานเนี่ยเลื่อนไปเป็นวันที่เก้า ก็คือมะรืนนะครับว่าเก้าเมษายน นะครับลดกำลังการผลิตเท่าไหร่ยังไม่รู้เห็นไหมครับตลาดก็แค่คาดการณ์ไปก่อนคือเก็งกันไปก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเก็งกันไปก่อน มีแนวโน้มว่าจะคุยกันได้ไหมก็ต้องดูกาวใจอย่าง President Trump แหละ ในฉากหน้าถูกไหมแต่ฉากหลังจริงๆอ่ะคนที่เจ็บปวดนะครับแล้วก็เสียเลือดเสียเลือดมากที่สุดคือสหรัฐครับไม่ใช่ซาอุและรัสเซีย น่าจะเป็นเกมการเมืองที่เขาเล่นกันอยู่ครับตอนนี้ครับก็ต้องตามดูต่อเพราะราคาน้ำมันมันเป็นปัจจัยหนุน นะครับที่ถ้าราคาบวกขึ้นเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐบวกขึ้นได้แรงแต่ถ้าลงเช่นเดียวกันครับกลับกันตลาดหุ้นสหรัฐก็จะลงเช่นเดียวเหมือนกัน นะครับนี่คือในฟากของดัชนี นะครับตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ย มีโอกาสต่อครับมีโอกาสไปต่อได้นะครับหลังจากที่หยุดไปเมื่อวานนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดราชการ นะครับทีนี้ นะครับมาดูค่าเงินกันบ้าง นะครับจริงๆแล้วถ้าดูภาพรวมโดยถ้าดูภาพรวมยังไม่ลงรายละเอียดเลยเนี่ยต้องบอกต้องเรียนคุณผู้ฟังว่าตลาดหุ้นขึ้นครับ ยูเอสดอลลาร์แข็งค่าครับและ ทองขึ้นด้วยครับเมื่อคืนแรงมากด้วย เห็นไหมครับคือภาพมันตาลปัตรไปหมดเลย นี้ตลาดหุ้นเนี่ยรับภาพไปแล้วระยะสั้น แต่ตลาดทองที่ขึ้นมาเป็นการรับภาพระยะยาวครับมันตอบสนองตอบสนองต่อภาพระยะยาวเพราะอะไรทองก็ขึ้น ยู เอส ดอลลาร์ก็แข็ง safe haven ครับหมายถึงว่าสินทรัพย์ที่ลงปลอดภัยเนี่ยเงินบางส่วน นะครับมามาลงทุนในตัวนี้ อาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้อาจจะเป็นกองทุนกองทุนเดียวก็ได้ ตามทันนะฮะ ที่นะครับเขาเรียกว่า balance port หรือ balance risk ก็คือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรสมดุลความเสี่ยงอ่ะคือไม่อยากลงตลาดหุ้นมากเกินไปก็มาซื้อทองไว้ด้วยอย่างเงี้ยหรือ นะครับอาจจะเป็นกองทุนกองทุนอื่นหรือนักลงทุนท่านอื่นบอกว่าหุ้นก็ยังไม่เอาหรอกมาที่สินทรัพย์ที่ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า นะครับเพราะเฉพาะราคาทองเองเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ปรับตัวแรงมาก และห่างอีกแล้ว ตอน เจ็ดโมงเช้านะครับราคาทองออนไลน์ล่าสุดนะครับที่เข้าไปดู นะครับช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงสิบนาทีตอนนี้ถ่างนะทองออนไลน์นะสองร้อยสามสิบครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยสมาคมที่ประกาศฉบับที่สองนะครับคุณผู้ฟังบอกว่า ถ่างหรือระยะห่างนะครับเนื่องจากทองนะครับตอนนี้เขาปิดรับโรง refinery โรงนู่นนี่นั่นตามที่สมาคมเขาเรียนคุณผู้ชมมาเนี่ย ผมว่าถ่างกลับมาสามร้อยเท่าเดิมแล้ววันนี้ นะครับและร้านทองก็จะปิดเหมือนเดิม นะครับเพราะทองเก่ายังขายไม่ได้คือเขามาส่งต่อเจ้าใหญ่ๆไม่ได้อย่างนี้เจ้าใหญ่ๆส่งออกไม่ได้อย่างเงี้ยครับ มีโอกาสได้ปิดร้านเหมือนเดิมแล้วก็ขายกันไม่ได้เหมือนเดิมก็ต้องไปหาร้านที่เปิด นะครับอย่างที่สอง นะครับอย่างที่สองตอนนี้นะครับทองออนไลน์ถ่างเยอะ แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทั้งตัว future นะครับมีการถ่างกับใน spot นะครับมี spread ระยะห่างกับ spot และในตัว spot เองก็มี spread หรือ bid offer ที่ห่างกันอีกมันสองทอดแล้วฮะตอนนี้ นะครับเอาเนื้อเนื้อหลักๆเดี๋ยววิเคราะห์นะครับจะตามมาหลังจากนี้ใน YouTube แล้วกันแต่เบื้องต้นมีถ่างแน่นอนวันนี้คุณผู้ฟัง นะครับนี่คือ flow ที่เข้าอย่างต่อเนื่องครับอย่างต่อเนื่องต้องเรียนบอกว่าอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับเพราะว่าเพราะว่านะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็เข้าแล้วตลาดหุ้นก็ขึ้นเห็นไหมคนจะงงกัน นะครับ cash ที่ถือไว้ก่อนหน้านี้แบบเยอะมากเนี่ยนะครับตอนนี้ก็กลับมาลงทุนกันบ้างนะผมว่ายังถือ cash อีกเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาสอยู่ นะครับข้ามมาดูกันที่ค่าเงินบ้างนะครับค่าเงินบาทจะเป็นยังไงเพราะ ค่าเงินบาทก็เป็นปัจจัยหนึ่งครับถ้าค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยทองขึ้นบาทยิ่งอ่าทองยิ่งแพงนะทองในประเทศยิ่งแพงครับอีก นะครับตอนนี้ค่าเงินบาทเนี่ยถ้าถ้าก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าแข็งอ่าประทานโทษถ้าอ่อนค่าคือทะลุสามสิบสามบาทไปแล้ว แต่เช้าวันนี้สลับนะครับแข็งค่าเล็กน้อยนะครับอัตราแลกเปลี่ยนล่าสุดนะครับสามสิบสองบาทแปดสิบเอ็ดตังค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าเทียบทางฝั่งยุโรปเนี่ยจะเป็นสามสิบห้าบาทสี่สิบเอ็ดตังค์ต่อหนึ่งยูโร หรือถ้าไปเกาะอังกฤษก็จะเป็นสี่สิบบาทเก้าสตางค์ต่อหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิง ข้ามมาที่เอเชียถ้าจะไปญี่ปุ่นเนี่ยนะครับสามสิบบาทหกสิบสตางค์นะครับต่อหนึ่งร้อยเยนและ สี่จุดหกสอง สี่บาทหกสิบสองสตางค์ต่อหนึ่งหยวนครับแข็งค่าเล็กน้อยนะครับแข็งค่าเล็กน้อยแต่มันเป็นราคาที่ประกาศไปเมื่อวันที่สาม นะครับแล้วเมื่อวานเราหยุดเนี่ยต้องดูฮะวันตลาดเปิดแล้วเนี่ยคงจะมีการปรับนะครับ settle ยิ่งตลาดหุ้นเปิดด้วยตลาดสมาคมเปิดด้วยเนี่ยคงจะเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายน่าดูทีเดียวครับคุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้นะครับเพราะสถานการณ์ทองก็เปลี่ยนและถ่างด้วย สิ่งที่ต้องจับตาคือนะครับสมาคมจะ กลับมาประกาศฉบับที่สามต่อป่ะเพราะตอนนี้ทองออนไลน์สองร้อยสามสิบ มันถ่างมากกว่าสมาคมแล้วฮะตอนนี้นะครับและนะครับประกาศฉบับที่สามแน่นอนครับเป็นไปได้ว่า นะครับอาจจะต้องถ่างถึงสามร้อยนั่นหมายความว่าถ้าเอาราคา fix ล่าสุดเลยนะสมมุติราคา spot ไม่เคลื่อนไหวแล้วเนี่ย มีโอกาส นะครับสมาคมประกาศเนี่ยนะครับ สองหมื่น นะครับ ห้าพัน หกร้อยห้าสิบ หรือ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เพราะตอนนี้ทองออนไลน์อยู่ที่ ขายออกบาทละนะครับ สองหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ครับ รับซื้อคืนบาทละ สองหมื่นห้ พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ สองร้อยสามสิบ ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางแล้วเนี่ยสามร้อยแล้วจะกักฝั่งไหนอีกนะครับก็คือถ้าถ้าดูแล้วอย่างเงี้ยนะครับอาจจะกดฝั่งขายให้ราคาทำต่ำไว้ก่อนนี้เราต้องมาสรุปกันต่อนะเดี๋ยวไปดูภาพจริงๆกันใน ตัว YouTube ตามมาหลังจากนี้เดี๋ยวรอราคาสมาคมเปิดก่อนตอน เก้าโมงครึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปวิเคราะห์จะตามมาเบื้องต้นโดยภาพสรุปครับตลาดหุ้นขึ้นครับทองก็ขึ้น ยู เอส ดอลลาร์ก็แข็งค่านะครับ มันเป็นการมองคนละตลาดกัน คนคนเดียวจะมองระยะสั้นอยู่ที่หุ้นระยะยาวอยู่ที่ทองหรือบางส่วนมองว่าเนี่ยหุ้นแหละจะกลับมาแล้วล่ะก็คิดได้ถูกไหมครับเพราะว่าอัตราการติดเชื้อเนี่ยนะครับน้อยลงแต่ผมให้น้ำหนักตรงที่ OPEC มากกว่าที่เขาจะกลับมาคุยกันเพราะ Segment Energy หรือเรื่องพลังงานเป็นเรื่องใหญ่ เพียงแต่ครับเพียงแต่ ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี นะครับเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วแล้วแล้วคนก็ไม่ลงทุนอะไรกักตัวอยู่กับบ้านแล้วน้ำมันจะใช้ได้ขนาดไหนอ่ะคือเขาพยายามจะลด supply ลงแต่ demand มันลดลงไปเยอะมากแล้วอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะระยะสั้นเนี่ยโอเคบวกขึ้นมาดีมากนะครับสำหรับตลาดหุ้นแล้วระยะยาวจะไหวไหม นั่นคือเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้ตลาด ทองวันนี้นะครับคือปรับตัวขึ้นมาแล้วน่าจะวุ่นวายกันอีกวันหนึ่ง นะครับแล้วเผลอๆถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป ราคาเป็นอย่างนี้ต่อไป สองหมื่นหกพัน ได้เห็นไหมแล้วมีโอกาสสูงมากน่าจะได้เห็นด้วยซ้ำไป นะครับเดี๋ยวยังไงนะว่ากันต่อในคลิปการวิเคราะห์นะครับหลังจากสมาคมเปิดนะครับวันนี้ผมจะรีบอัพตัวนี้ให้ไปก่อนนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยพร้อมเข้าไปเช็คข่าวเช็คราคากันเพราะตอนนี้ราคาทองออนไลน์ก็เปิดนะครับซื้อขายกันเรียบร้อยแล้ว วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับต้องลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้